เฮากำลังจากขุดแล้วกลนแล้วก็สิมาตัดมันออกเนาะพี่น้องเนาะออกจากเหงาเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วใส่กระสอบไปปั้นบัดนี้ ตัด ตัดมันออกจากอันเหงาเพิ่นบัดนี้หลังจากกดขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาสิพันแบบนี้เลยพี่น้องเอาผ้า เอาพันแบบนี้เลย
กองไว้ได้ห่างมัน
บายซื้อใกล้ซื้อกับเปิดในฟังแหละหมอหมอลำวิทยุเพิ่นนี่เนาะ
ไม่อยากบายติเปิดเอง
เออบ่อยากบ่อยากไปกดปุ่มเปิดอีกเนี่ยคือมาคักแท้ฮะ ของแท้อะไรเนาะบายซื้อกับเปิด
ขายบ่
ขายบ่ ขายบ่
ไว้พังก่อนนี่นะ
ขายบ่บ่ขาย เนาะบายชื่อบายบายบายชื่อกับเปิดให้ฟังอันนี้เนาะ
เปียกขนม เปียกขนมมาสิบ่ขาย
หมอลำคักกะลีหมอลำนี่บายชื่อกับเปิดเองเลยเปิดเพลงให้ฟังเฉย สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตาพี่น้องเนาะอ่ามาต่ออีกคลิปหนึงเนาะพี่น้องเนาะ เฮากำลังจากขุดแล้วกลนแล้วก็สิมาตัด มันออกเนาะพี่น้องเนาะออกจากเหงาเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วใส่กระสอบไปปั้นบัดนี้ ตัด ตัดมันออกจากอันเหงาเพิ่นบัดนี้หลังจากกดขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาสิพันแบบนี้เลยพี่น้องเอาผ้า เอาพันแบบนี้เลย
กองไว้ได้ห่างมันเด้อ
แล้วก็สิไปใส่เครื่องปั้นข้างในแต่ว่ามีเครื่องปั้นพี่น้องปีเฮ็ดปีแรกนะ บ่มีเครื่องปั้นใส่ผ้าไปปั้นอีกพี่น้องวัดคืนอีก ปีเฮ็ดปีแรกนะปีสองปีว่าแม่เขาจะได้เครื่องปั้นแม่ ด้วยเฮ็ดปีแรกปีที่สองได้แม่ เฮ็ดปีทมิตรเนี่ยบ่มีเครื่องปั้นแล้วพี่น้องเนาะปีที่สองพอดีเครื่องปั้นเพิ่นขายก็เลยไปดาวเอาน้ำเวียดอยู่ห้านเวียดอยู่ในหมู่บ้านพี่น้องเลยเนาะ ไปดาวเอาพี่น้องเลยยังว่าแบบเขามีเครื่องปั้นยังพอไข่แน่พี่น้องเลยแต่ก่อนนะว้าย พักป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 ักแล้วผู้ใดเฮ็ดมันแต่ละคืนแต่ละมื้อ เลิกสามสี่ทุ่มยังไม่ได้นอนพี่น้องเลยพันมัน เดี๋ยวนี้ใครแน่มีแต่กลกับ ตัดใส่กระสอบ เดี๋ยวหันน้ำแม่นให้เครื่องปั้นจัดการ เสียอย่างเดียวคือเสียน้ำมันรถพี่น้อง เสียเงินเสียน้ำมันรถเท่านั้น พ่อ มันเปิดหมอลำ
เดี๋ยว
พ่อ
เอ้ย
พ่อ
โอ้
พ่อ
เอ้ย
พ่อ
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินเจ้าเพิ่นเปิดหมอลำหมอร้องเพิ่นพี่น้องเลย เพิ่นบ่ฮู้ว่าสาวเวียเปิดคลิปได้เนาะติดอ่าติดแดงติดเหลืองได้นี่นะ เพราะว่า อันเพลงเนาะพี่น้องมันมีลิขสิทธิ์ของเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ พ่อ ปิดแล้ว
สิฮอดเลย บอกเลย
งดงดฟังเพลงเนาะพี่น้องเนาะในช่วงท้ายคลิปพี่น้องเลยเพราะว่า มีกระซิบ ถ้าบ่ถ่ายก็บ่มีคลิปลงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเงินเดือนกับเงิน YouTube ก็จนบ่ได้พี่น้องเอ้ย บางมื้อแม่ก็พอเพิ่นนี่เฮ็ดเวียกกลางคืนจน สี่ทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มจึงได้นอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นขุดมันกลางคืนกลางเว้นผัดแดดหั้นนะพี่น้อง มาขุดกลางคืนเนี่ยไฟโคมใต้ไฟโคมพี่น้องเอ้ยขุด สองผัวเมียเพิ่น อุ๊บ เพราะว่ากลางเว้นเฮ็ดเวียกมันบ่เต็มที่พี่น้องมันแดดแห้ง แม่อีกเดือนเดือนต่อไปจะว่าแดดกว่านี้จ้ะเนาะแม่
แบบนี้
ช่วงเดือนบุญสงกรานต์เนาะแดดกว่านี้
อันนี้ก็เริ่มเละแห้งเลย
กำลังเริ่มเนี่ยกำลังเริ่มมันยังซ้ำนี่พี่น้อง แต่ว่าแบบฮอดฤดูที่ว่า เดือนที่มันแดดๆนี่โว้ย
นี่มันจะดูอากาศเย็นแน่เริ่มเละแดด
เหงื่อไหลค่อยย่อยกว่านี้อีก นี่ยังอยากแบบถึงอากาศเย็นเนี่ยแต่ว่าเมื่อวานนี่นะลมแห้งๆเมื่อวานนี่เนาะ
แดดบ่แห้ง เมื่อคืนนี่แดดแห้ง มื้อนี้ก็แดดแห้งอยู่
ตัดมันแล้วใส่กระสอบแล้วก็จะได้เมื่อสาวแววก็ได้พี่น้อง ได้เมื่อเฮ็ดเวียกทางเรือนอีก เกลือเป็ดเกลือไก่หนึ่งข้าว น้ำหมู่บ้านเพิ่นก็พากันเฮ็ดหนทางนี่ สามมื้อนี่นะแม่เนาะหรือสี่มื้อนี่แม่
นี่
ผู้ดีสี่มื้อนี่พี่น้องเนาะเพิ่นแบ่งหน่วยกันเฮ็ดจังว่าผู้ที่เฮ็ดกำแพงในเฮือนสาวแววก็เพิ่นบ่มีเวลาเพราะว่า มันแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเป็นหมู่เป็นกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดบ่พร้อมหน้าพร้อมตากันเพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดพี่น้อง
กลุ่ม
เพราะว่าบางเทื่อมื้อนี้บัดถึกหน่วยผู้นี้ อีกสองมื้อถึกหน่วยผู้นี้อีกนะพี่น้องเพราะว่าคนในหมู่บ้านเพิ่นอยู่คนละหน่วยเนาะ หมู่ละบ้านเดียวกันมาเฮ็ดเวียกนำกันเพิ่นอยู่คนละหน่วยบัดนี้ บัดอันเฮ็ดทางเพิ่นเพิ่นแบ่งจุแบ่งหน่วยแบ่งพวกกันบัดนี้บัดถือคนละบอนพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบ เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดเลย
เออก็ถือหน่วยเฮา
มื้อฮื้อก็แม่นทั้งทพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะได้เมื่อเฮ็ดทาง
เพิ่นเวียกเพิ่นไปอีกไปเฮ็ดเรือนกะ
เพิ่นก็เคิกเวียกเพิ่นก็สิบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกสิแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นเวียกรวมพี่น้องเอ้ย
ไปเรือนก็บ่ได้ไป
เวียกรวมเวียก้นำหมู่บ้าน
ร่วมขาดบ่ได มีเวียกก็ต้องได้ป้า
แม่นมีเวียกก็ได้ปะได้อันนี้ไปเฮ็ดช่วย ว่ามันถึงมือเฮาอะไรก็ได้นี่ก็เพิ่นสิได้เมื่อ เมื่อนอนบ้านมื้อนี้เพิ่นสิเมื่อยาม เพราะว่าทั้งพรรคทั้งรัฐเพิ่น ทั้งในเมืองเจ้าแขวงเจ้าเมืองเพิ่น อ่าช่วยเหลือปูนเนาะพี่น้องกับแห่และเมื่อเผาพี่น้องเอ้ย ว่าปูนในห้องการเนาะ
เพิ่นก็แบ่งกันเผา
ใกล้เฮือนสาวแววนะ แบบ เพิ่นให้เมื่อยามหั้นนะเมื่อเผาเมื่อยามเพราะว่าย่านคนรักคนหยังพี่น้องเอ้ย ว่าปูนถือของขากถือว่าเพิ่นมาซอยกันหลายอยู่ด้วยเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าประมาณจักสอบพี่น้องเอ้ย
ยินแต่พอถามพอต้าว่าว่า สี่สี่สิบโตนเหรอ
สี่สิบตัวนี่มันถึงจักสอบไหม
โอ้ต้องอยู่เป็ด เป็ดร้อยถึงจะ
โอ้ แปดร้อยสอบ เอา
เป็ดสิบบ่เป็ดร้อยบ่หรือเป็ดสิบ
เอาบ่ฮู้คือกันบ่ฮู้ว่าตัวหนึ่งมีเท่าไหร่
เอ้าตัวหนึ่งชาโฉ
ตัวหนึ่งเศร้า
เท่าได ใส่เป็นนะ
สองตัวสี่สิบ สี่ตัวแปดสิบ
หา หาโตนก็ต่อร้อยวะ
ห้าตัวก็ร้อยหนึ่ง
สิบโตนก็ต่อสองร้อย
สิบตัวต่อสองร้อย บ่แม่
อ่า สี่สิบโตนมันก็ต้องแปดร้อย
เจ้า ประมาณแปดร้อยแม่นแหละ
แปดร้อยสอง
แปดร้อยสอบโอ้ถือว่าเพิ่นซอยถือว่าหลายพอสมควรเลยเนาะ ทำบิดน่ะทั้งหมู่บ้านเฮาเพิ่นเก็บเงินกันเองเฮ็ดบ่แม่นหรือว่าแนวใด
เออเพิ่นเก็บเงินซื้อเฮซื้อหยังแล้วซื้อปูนแล้วตอนนี้เพิ่นยังซอยเพิ่นก็เอาปูนเพิ่นซอยก่อน
อืม เอาง่ายๆคือในหมู่บ้านเฮาก็วางแผนสิเฮ็ดหนทางเนาะพี่น้องเนาะหนทางเทปูนแต่เก็บเงินกันมาแต่ว่ายังบ่ทันได้ตกลงว่าเฮ็ดเพราะว่าเฮาเก็บ เงินซื้อปูนซื้ออุปกรณ์ให้มันได้เพียงพอแบบว่า
อืม
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก่อนแล้วจังเฮ็ด
ทางเมืองเพิ่นก็ซอยแน่
แม่น บัดนี้ทั้งเจ้าแขวงเจ้าเมืองเพิ่นน่ะเห็นว่าทางบ้านสะเบียนี่กำลังสิ พากันสร้างหนทางเพิ่นก็เลยช่วยเนาะพี่เนาะช่วยปูนช่วยแร่ ก็เลยอ่าได้ปูนแร่
มื้อแรกน่ะเพิ่นซอยแห่
มื้อแรกเพิ่นช่วยแร่เนาะ
ซอยแห่ลังหนึงแห่บดเด้แห่น่ะ
แห่บดแห่บดละเอียดนะนะ
แล้วกับปูนน่ะสามโตนสามโตนเป็นหกสิบศอก
กับปูนสามโตนเนาะ ได้ยินเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผิดว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่านี่ก็ได้ยินเพิ่นว่าเฮากับบ่ฮู้ความเป็นจริงเท่าใดพี่น้องเนาะนี่ก็เลยได้เว้าออกมาพี่น้อง
ได้ยินแต่หมู่เพิ่นเว้า
เพิ่นว่าประมาณนี้เนาะแต่ว่าความเป็นจริงอาจจะหลายกว่านี้บ่หรือใดๆเฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเลยเนาะ ว่าเท่าใดเท่าใดเพราะว่า เรื่องบางเทื่อถึงในช่วงเวลาเพิ่นเอามาอันนึงบางเทื่อ อีกช่วงเวลาหนึ่งเพิ่นเอามาเพิ่มสินะพี่น้องยามบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเลยช่วยแต่ว่าเพิ่นก็ช่วยหลายพอสมควรอยู่ได้พี่น้องเนาะ นี่ก็ได้เพราะว่าบางบ้านหลายคน เพิ่นบางบ้านก็เฮ็ดทางคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ไปช่วยหลายบ้านอยู่พี่น้อง แต่ว่าช่วยในคนในหมู่บ้านกำลังสร้างหนทาง ซาที่เห็นในเฟซในหยังก็หลายหมู่บ้านอยู่ในพี่น้องที่ว่าเพิ่นเฮ็ดทางเทปูน
ได้ยินอันอันเด้พอถามพอต้าเด้เพิ่นว่าเมื่อนั้นว่า เอาทั้งพัดทั้งรัฐเพิ่นก็ช่วยบ้านโคกน้อยก็สี่สิบต้นเพิ่นว่า
โอ้
ถามว่ามันโค้งน้อยคือเป็นโค้งเฮานี่แหละนะ
อืม
แต่เห็นอยู่เพิ่นเอาปูนลงมากับรถสิบล้อหลังบักใหญ่
แม่ไม่ได้เห็นอยู่เพิ่นว่าส่งปูนพี่น้องเอ้ยก็หลายเติบอยู่
จนคำ
แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าจักสอบนะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดไปนำเนาะ
เออ เรือปูนทั้งนั้นบ่เรือปูนทั้งบ้านซื้อกับบ่ฮู้นะ
หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้
แต่ได้ยินอันพอว่าพอถามพอต้าเพิ่นว่าซื้อ
คักปานใด ได้ยินคนในหมู่บ้านเว้า
สองคืนนะ
แต่ว่าความจริงแล้วบ่ฮู้ว่าแม่นแท้หรือบ่เนาะ ถ้าเพิ่นช่วยก็ถือว่าโอ้หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นช่วยสี่สิบตัวนั่นก็ได้ ถือว่าทางชาวบ้านเฮาก็ ดีใจแล้วก็ มีแฮงสู้พี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่นมาช่วย
เอ้ยดีใจแล้วใช่ทางลีวะ
แต่ละมื้อคำยามฝนนะพี่น้องเอ้ยข้านฮอดสิออกไปสีข้าว แม่นข้านเนี่ยพี่น้องเอ้ยรถค่าขี้ตม เพอๆนะวัดมื้อ ค่าขี้ตมนะ
ไปก็ไม่ได้
ไปบ่ได้ บัดยามสิผัดบ่อยากสิว่าพี่น้องรถกายนี่พอจะ เป็นลมพี่น้องเอ้ย
เงินสาแวแค่ทางยังเห็นเลยอย่าง
ขี้ฝุ่น
คุณโตน
เพื่อนสาเวียแคมทางนี่ผัดขี้ฝุ่นเข้าเฮือนพี่น้องเอ้ย คือของน้องชายเนาะเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นหาเงินอยู่เทพกรุงไทยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บอกกัน เพิ่นอยู่ไทยเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่แต่เฮาก็ไปกวดไปปัดไปถูให้ พอพออาทิตย์หนึงพออาทิตย์เนาะแม่ ดินแดงเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าทีเด้ด้ามมือก็ยังแดงแล้ว
มือหนึ่งสองมือแดงพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแห้งว่ะ ขี้ดิน ขี้ดินแดง
แต่อยู่น้ำปัดไปน้ำยังกระโตนอยู่
เพราะว่ามันเฮือนแก้มทางแหละมันนี่ถือ ถือช่วงอารมณ์ มันถือขังที่ว่าลมพัดเข้านะพี่น้องขี้ดินพัดเข้าอะนะ เอ๊ะอยู่โอ้ยว่ะ
มันถือเบื้องอมล่มอุ้มดินไหม
เบื้องลมอุ้มขี้ดินเข้ามาแต่ว่าอีกเบื้องหนึ่งอะบ่ปานใดพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยอันนี้ปานใดอีกเบื้องหนึ่งนะ อีกเบื้องหนึ่งบ่ค่อยมีขี้ดินปานใด เออแม่จะลืมมันเมื่อให้อันถาวงเด้อ มันตัวใด เพราะว่าเพิ่น เพิ่นขอมันเมื่อกิน
เอาขึ้นมาอย่างเด้นะ
พี่น้องเอ้ย มันเป็นมันสับปะบ่แม่นมันต้นเนาะแม่เนาะบ่แม่นสับปะหลังเลยเนาะ มันต้นเนาะแม่ คือว่ามันสับปะหลังบ่
ต้นกินแล้ว ต้นห้าแล้ว
มันต้นบ้านนะนะพี่น้อง นั่นเพิ่นว่าอันนี้มันนี่มันก็กินได้แต่ว่ามันบ่แซ่บพี่น้องมันบ่แซ่บคือเนื้อมันเหนียวพี่น้องเอ้ย เคยกินนะ เนื้อมันเหนียวมันบ่ผุหรือว่าเนื้อมันบ่พงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยบ่แซ่บสำหรับสาวแววเนาะคนอื่นอาจจะแซ่บก็บ่ฮู้แต่เฮาว่าบ่แซ่บเพราะเฮากิน เวลาเฮาอันเฮาต้มเฮานึ่งนะพี่น้อง เฮ็ดหวานก็แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ประเทศหวานมันต้นเนาะแม่เนาะที่ว่าประเทศกระดูกข้าวปาดเนาะ
อืม
เฮ็ดมันนี่มันยันบ่แซ่บตัวนี้ บ่ได้ออกไปข้างนอกหลายมื้อแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินไป เรียกหากระสอบมาเก็บใส่เมื่อนี้อีเมลนี่สิเมื่อเพื่อนแล้วไหม เมื่อนอนเพื่อนเนาะมื้อนี้ จังโมงเลยเมื่อนี้เมื่อนอนเพื่อนแล้ววะเจ้านะ
เนี่ย อืมเนี่ย พันแห้งก็ด่านมัน
ฮะ
มันก็หนูไม่แห้ง
พันแห้งอยู่เขาก็ยันมันอันนี้
ห้องใส่กับนั่นแหละห้องกับโตมัน
มันถือขี้ดินเนาะเขาก็ยันมันบ่เข้าผ้าบ่เข้า มันบ่เป็นหยังว่าถ้าว่าพันมันทากะลิก๊อตมันสิบ่ มันสิกินอยู่ว่าสิกลืนอยู่ว่าซะ โอ้มันอันนี้นะออกอันนี้เฉยไหมออกนออันนี้ ออกยอดเฉย มันหัวบ่ใหญ่ มันดกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า เพิ่นบ่บ่ใหญ่หัวเพิ่นนะพี่น้องหัวมันบ่ใหญ่ แต่ความดกก็ถือว่า ดกคักอยู่พอสมควรอยู่ แต่มันตีที่ว่าหัวมันน้อย มันก็เลยน้อย คือเนาะแต่ว่าไทยคลิปอยู่ผัด ลืมจำไปจ้ะ เออไม่ได้อยู่เนาะคิดว่าลืมจำอันกล้องเนาะพี่เนาะลืมจำโอ้ยเนาะเบิดเลย ค่อนข้างจังโมงแล้วตอนนี้เบิ่งโมงก่อนโอ้ยหาโมงแล้วแหละ หาโมงสิบหกนาที จังไหนก็สิได้กลับบ้านกลับเพื่อนเท่าแหละ เมื่อเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นพี่น้องเลยเฮ็ดเวียกอยู่เพื่อนพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะเพิ่นเปิดเพลงพี่น้องเลย ทั้งหลานชายเพิ่นมาลิ้นน้ำ
บ่อใหญ่เพิ่นนี่ข้างหลังนี่นี่ นี่ นี่บ่อใหญ่นี่
มาพี่มาพันมันใส่ชาวพี่ไว้
นี่
มาจับลำมันใส่ชาวพี่
โอ้ เห็นข่าวไหม
โอบเจ้าแล้วหรอบ่ มากิน
โอ้ พาย หมอลำได้ผู้ใหญ่นี่บ่อใหญ่เพิ่นนี่นะ เปิดลำมาแล้วตอนแรง
มาพี่ดู
แม่เราอบเตานะ
เพิ่นอายกล้องพี่น้องเลย
ฮะ อ่าได้มารับงานเธอเฮ้ยนะ บ่
แม่หมอลำงานแท้มาเบิ่งอยู่ค่ะ
ไอ้บีว่าซื้อให้นะ
เนาะพวกนี้เพิ่นเปิดหมอลำเพิ่นเองจะไปเปิดได้ย่าย่าเปิด
มาเบิ่งนะ ไหม
เออไม่ได้นี่ เปิดนี่ไม่เอาเงินได้นี่
พ่อเปิด พ่อเปิด
แม่เราอบเตานะ
แล้วแล้วบ่อบเตานะ
ถามอบเตาอัน
แล้วแล้วอบเตานะ คืนนะอันนี้นะ เพิ่นอายพี่น้องเอ้ย แล้วหมอลำงามแท้ไปซื้อมาฝาก บ้องอยู่รุ่นยังอันนี้คือเปิดเพลงเก่งแท้ ป้าโท
นี่มีเอ็มบีใส่นี่มันมีนี่บอก
แทง
นี่มีนี่มีในเปิดมีนี่พ่อเลย้
โอ มีแนวใส่แม่มพร้อม
อืม
ให้ชื่อให้ โอ้หมอลำบ่นี่นะ
อืม
หมอลำคิดว่าเอ็มที่สามชื่อได้นี่มีเนาะมีมีรักอันนี้อีกอันนี้
อืม
มีรักดูสัญญาณอีกโอ้เนาะพ่อใหญ่นี่นะอันนี้บ่แม่นได้เด็กน้อยอันนี้พังหมอลำนี่ อ้าถูกบ่นักบ่นี่ อบแล้วแล้วเตานะ
อุบได้ไหม
แล้วแล้วให้อบ ให้อบ ให้ชื่อ ให้เป็นคนอบฮะ
แจ็ค ไม่แจ็คอีพ่อ
บ่ บ่จัก
อีพ่อ
บ่แม่นตัวบ่ บ่แม่นเนาะ
พี่น้อง
หมอลำได้ได้คือเปิดเองก็เป็นนี่ว่าท่านได้ เปิดกับ
ล็อกเวียนชื่อนี่ก็บ่ฮู้เหมือนกัน
<laughs> อ่าสบายดีไหมอยู่สบายดีเป็นว่าสบายดีอยู่
สอบแม่มันออกก่อนจังน้อย สบายดีครับ
สบายดีอยู่
สบายดีอยู่ เอฟ ซี เพิ่นน่ะ
สบายดีบ่เป็นช่ามันเคินพี่น้องเอ้ย
ลองดู เดี๋ยวเพิ่นเอาขนมมาผ่าไว้ยักนี่ เออ
หมอลำเพิ่นก็ได้เนาะบายชื่อก็เปิดให้ฟังแหละนี่โอ้
สบายดีนี่สบายดีทุกมือนี่
ย
ละมือมึงดู
น้ำมือสบายดีอยู่ฮะ
สบายดี
ได้บ่
สิ
เออว่าซั่น
หนูหนูหนูเป็นบ้าง ไป ทำไมได้กินนมนะ
เอ้ยมึงสนุกมาฝากได้มื้อน่ะ
ไป
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเขาเลยได้กักกล้องตลอดเลยอันนี้น่ะ
ไป ไป
บายซื้อใกล้ซื้อก็เปิดให้ฟังแหละหมอหมอลำวิทยุเพิ่นนี่เนาะ
ไม่อยากบายติเปิดเอง
เออบ่อยากบ่อยากไปกดปุ่มเปิดอีกเนี่ยคือมาคักแท้ฮะ ของแท้อะไรเนาะบายซื้อก็เปิด
ขายบ่
ขายบ่ ขายบ่
ไว้พังก่อนนี่
ขายบ่บ่ขาย เนาะบายชื่อบายบายบายชื่อก็เปิดให้ฟังอันนี้เนาะ
เปียกขนม เปียกขนมมาสิบ่ขาย
หมอลำคากะลีหมอลำนี่บายชื่อก็เปิดเองเลยเปิดเพลงให้ฟังเฉย
นั่นก็บ่พายไปแล้วอ่ะ
เออ โอ้ยเนาะ
ไปทางไหนก็พายไปน้ำ
พากันหัวควันหมอลำน้อยเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ นี่เขียวโฮมี่หันเขียวเฮียนกินขนมลาย
ผู้เจ้าผู้เจ้าเพิ่นก็หัวคือกัน
กูว่าเพลง
พระเจ้าเพิ่นก็ยังงงกับหมอลำเพิ่นพี่น้องเลยเนาะมันคือเปิดเองได้เพิ่นน่ะเนาะ ไม่ได้ฮู้บ่มันเป็นหยังคือเปิดเองได้
แจ็คละ
บ่จัก เอาเป็นเจ้าของคือบ่จักซะ บ่แม่นนะยันรักของคนมาบ่จักนี่บ่
ตะกร้าไฟเปิดให้ ตะกร้าไฟเปิด
ไปเอาให้เปิดให้ฟัง
ฮะ
พอเปิดให้
ไปเอาให้เปิดให้ฟังหมอลำนี่
เปิดเองว่าหรือมันเปิดเองว่า
มันเปิดให้ฟังเองว่าหรือเปิดเอง หรือว่าคนเปิดหรือว่ามันเปิดฟังเองมัน
เจ้าว่าจับมันเปิดเองแล้วไปจัก
ฮะ
มันสบายแล้วนี่
โอ้ยเนาะเพิ่นเอาหมอลำมาฟังพี่น้องเลยเนาะ โอ้ยแบบเปิดเปิดเพลงมาได้เลยเพิ่นให้ได้เนาะ YouTube เพิ่นติดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้อง บัดหมอลำเพิ่นปิดหลายเทื่อแล้วเปิดเองพี่น้องเลยปิดแล้วเปิดเอง หมอลำก็จะเปิดแห้งอะไรนี่เนาะคิน
ได้ได้สิ
เออไปตายอีกได้อีหลีนี่บ่อยากบ่อยากเอามือเปิดก็เปิดเองโลดสู้ชื่อก็ได้ ทักเนาะสุดยอด เจ้าของก็จนงงผู้พายก็ได้
นี่แหละพังสวนมันเด้น้องคิน
พายก็ตกใจรับหมอลำเจ้าของเนาะมันเปิดเองเนาะกิน ตกใจหมอลำเพิ่นเองเพิ่นเปิดหมอลำเพิ่นก็ได้เนาะคุณมางูมาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย งูขุดมันเท่ากัน เพิ่นเปิดหมอลำเพิ่นก็ ตกใจ เสียงมันมาแต่ไสว่าซั่น โอ้โอ้โอ้ มีหญ้านี่ลายพี่น้องเอ้ยเนาะหญ้านี่
โอ้โหเก่านะชิน
คนละเรียกแล้ววะ
ได้แล้ว โอเค
ลองมันบ่เปิดเองดอกวันนี้เขาดับอันเครื่องไว้แล้วบาดนี้ อ่าจังได้ก่อนจังเปิด นี่ก็ กักตะกล้องไปตลอดเสียงหมอลำเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วเพิ่นสบายดีบ่เป็นแล้วเพิ่นอาย อึบอึบ อ่ะกล้องก็ได้ตั้งไปตั้งมาก็เบียกอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะ เรียกเมื่อได้แบบนี้
เมื่อไรเมื่อหนึ่งค่ะ
ทำเลย
หาเก็บเลย
พันมันเลี้ยวก็สิได้กลับ เวลาเจ้าออกมาอันสองตัวเมื่อได้ไหมมาอึงกับมาอันแตวเด้อ เอาใจเตี้ยกับ อันนั่นเมื่อ ลงเมื่อ
ป้ามันย่างไปเลย
โอ้เมื่อย
สร้างเคยมา
เอ้าอันนี้ผัดแห้งท้องอันนี้ผัด นี่ไม่รู้ เมื่อยถึงก็เศร้าอยู่นะ หน้าไก่พี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังดอกมากับอีตนพ่อมา เพราะว่า เป็นแลนมานะ เป็นแลนมานํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สามลบพี่น้อง ขามา ขาเมื่อขามาอีกเพราะว่าเมื่อปิดไดน้ำอะไรพี่น้องเอ้ยปิดน้ำไดลืมลืมปิด ผัดหน้าผัดทำขี่รถจ้างนี่ประมาณเก้านาทีจ้างหน่อยเนาะ
แค่นั้น
ประมาณนั่นแหละ
มากลัว โอ้สามสิบผมจะ
เศร้าเศร้าปลาย
โอ้สามสิบนาทีผมจะ
หมอดขนาดย่างอะประมาณ สี่สิบ
โอ้ เนี่ยใกล้ตื่นได้ เปิดหน้าเมียนแต่เช้า
เมื่อวานนี่เจ้าว่าสิเมื่อโหลดคิดว่าโอ้ยว่าอีเม่ว่าแล้วย่างเมื่อคือเห็นจะเครือหรือว่าสิมาน้ำแล้วตะกี้
มากินมาหลินน้ำมากินมากินมาหลินน้ำมาเมื่อเลย
ยันเราเป็นหันเป็นหนีน้ำทางเนาะ ว่าสิเมื่อว่าคือเห็นมาจะเครือว่าคำแล้วว่า ยันว่าอ่าไปหันเป็นหนีน้ำทางบัว ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้นะคนอยู่ไทยอยู่หน้าบ่มีพี่น้องเลยเนาะมีแต่คนเฮ็ดเวียกน้ำแหมหน้า
ไม่แห้งเลยกว่าพันก็คือไม่แห้งเลย
เมื่อ บ่มีแห้งแล้วเมื่อยแหละ มีแต่คนอัน อยู่ไทยอยู่หน้าผู้ ใดเฮ็ดมันเนาะพี่น้องผู้ใดบ่เฮ็ดก็คือบ่มีคนอยู่ ย่านแบบพวก คนบ่ดีเนาะ รับหุ้นจี้บ่ลืมอีหยังต่างๆเนาะพี่น้อง
ห้องใส่ขี้ดินหัน
น้องสิมันเราไปยัง
ห้องตอนก็นอนไม่หันก็เป็นพันใช่ตอนน่ะ
อยู่นี่โลเท่าไรแม่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ขายจะหึงเลย หนูมีมันเพื่อกดได้
มาคุณมันชุมือแต่ว่ามีมันขายเพราะว่ามันบ่ได้พี่น้อง
เพื่อกดได้
แสง
นี่พี่แจน เจ้าละพายหมอลำนะ มีเตียมาหลินน้ำเลยค่ะ โอ้ไปให้ตู้เจี๊ยบไป
นั่นได้ตัวหนึ่งเฮียแล้วมันเตนแม่นี่
มึงนี่ มันมันดีดมือมันดัดๆอยู่ น้ำลายเหยน้ำลายเหยหัน
เฮียแล้ว ก็มขวัญมันหลุด
เพิ่นก็พอได้หลานน้อยมาหลินน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮียแล้ว
ตะกี้ลูกสาวนาลีเพิ่นพี่น้องนะกระดูมาตะกี้แต่ยังน้อยนะพี่น้องแต่เพิ่นยังน้อยฮะ
นี่ยักษ์
มันได้แกมันใส่โมมันหาม น่ะมัน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่น้ำคู่หัน
กาเพิ่นใหญ่เพิ่นก็บ่มาหลินน้ำน้อยเดี๋ยวนี้
นี่เชิงมือนี่เดี๋ยวเดี๋ยวบังเชิงมือนี่เออ
โอ้ยคิดว่าเสียงคนห้องเสียงไก่ฮะนั่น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 หัวซักกะดิกเลยหัน เก็บมาเก็บมา มากินนนาได้มือแรงเนาะ เมื่อบ้าน
ที่มันนังเนี่ย
ฮะ
นี่บายเด้อบอทับเด้อลังฮุกเด้อ
อย่าบายเราขมุกเราขมุกคัดนะ
คันได้ฮะ
จะบายเด้อจะบายเด้อนี่ เมื่อบัดนี้เมื่อบัดนี้ฮะ ฮะ
มันเรียกกู
อันนั้นมาตัว หาก็ได้ลูกบ่นั่นนะนี่บ่หาก็ได้ลูกนะ ได้ได้สองตัวที่ใหญ่บ่
เอ้ยจิตได้สี่โหสามอ่ะ
เฮ้ยแต่ตัวได้สติได้สอง
โอ้ย
นั่นหมาแม่ผู้สาวบ่ตัวนั้นนะแม่
อืม
นี่เออแม่มัน
อืมได้สองตัว
แม่มันมีนมให้กิน
แม่บ่มีนมให้กิน
แม่นั่นแม่แม่แม่มันมีนมให้กินอยู่น่ะอีแม่มัน
เออ
มาเรียกกูกิน
อย่าตีมันอย่าตีมัน
โอ้ยบ่ไหว
ควัน
ควันช่างไอ
อืมคิดว่าควันเป็นไข่เป็นนาวพี่น้องเอ้ย
สบาย ไอบ่สำบาย
กินมังมูกหมากเดียวบ่เบิด
อืม
เป็นไอเซย อึ๊บ เบิดแล้วบ่บัดนี้ สิเมื่อป้าบ่กินเลยได้บัดนี้คิดเลย สิเมื่อป้าเลยได้บัดนี้ทำเลย เมื่อแล้ว เมื่ออาลีนี่แหละ ทำเลย เตบีโตสิขึ้นมาเห็นหน้าอยู่บ่ปีนี้ บ่กิน นานเขาบ่มาเห็นหน้าซอยซ้ำ
ไม่เขามานะกินบ่มีเงินให้เขานะ เขาอยู่หาเงินนะ
<coughs> มานะยัก มา
มาอึ้งชื่อเพิ่นมาอึ้ง นี่มาเตี้ยนั่นมาอึ้งอ่ะนะ
อีอื้อ
ชื่ออึ้ง อึ้ง ยันได้เมื่อพร้อมกันอยู่ไหมครับวะยันแลเมื่อนำกันเบิดอยู่
อืมก็เลยเมื่อกันน่ะ
มื้อเช้าเว้นนี่ผาแดดเนาะใครอยู่ช่วงแรกมันบ่แดดปานใด
อืม
หึไปเอิ้น พอก็เมเพิ่นเฮ็ดเตาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่นน่ะขุดเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วมันเพิ่นมันเพิ่นน้อยกว่าเนาะ แล้วเพิ่นเฮ็ดพากันเฮ็ดเตาบัดนี้เพิ่นก็บ่ได้เข้าบ้านเนาะพอได้นอนเป็นหมู่ เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ หน้ามุมเมาวัดใบทานไทย ทางนี้ก็ขุดยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เซาจุบเจ็บจุบแจ๊กอยู่ เดี๋ยวได้มันครบได้เนาะ เอาพี่น้องเนาะสาวแววก็สิได้กลับแหล้วเพราะว่าค่อนข้างว่าค่ำพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะสิได้เมื่อ เฮ็ดเวียกเฮือนทั้งเฮือนเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ พอดีพันมันให้แม่เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นถ่าเก็บเขากระสอบพี่น้องเอ้ยค่ำจักโมงเจ้าสิเมื่อ
เมื่อเมื่อกันแหละ
จังไดก็สิเมื่อเนาะจะสิเมื่อ
เก็บมันแล้วเนี่ย
เฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องอยู่ทั้งบ้านทั้งเฮือนเนาะเนาะ มีแต่ว่าคลิปนี้สิได้ขอตัวลาเด้อพี่น้องเนาะไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะจังไดก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
เดี๋ยวมากล้องเพิ่น
ที่เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อเนาะท้ายคลิปนี้ขอกลับเข้ามาสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายด
บ๊ายบาย
ี
สบายดีกินสบายดี
สบายดีเพิ่นไหมลูก
สบายดีสิเป็นว่านี่
มือเป็นบ้า
เป็นว่า เลี้ยวพี่น้องเลยเนาะบ่เป็นเลยเนาะเอาพี่น้องบ๊ายบาย